จากความเดิมใน part ที่แล้วนะผมเราได้ทำการเริ่มต้นการผจญภัยที่เมือง Hollow Knight นั่นเอง ซึ่งเราก็ได้ผจญภัยผ่านอุปสรรคมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสที่อันตรายและก็ทางที่แม่งสุดจะกวนนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถพิชิตปราสาทในเมืองของ City of Tears ได้นั่นเอง และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ผมจะสามารถปราบเจ้า Hollow Knight ที่ทำให้ Hollow Knight เนี่ยตกอยู่ในภัยอันตรายได้หรือไม่ ติดตามต่อได้ในมหากาพย์ Hollow Knight
มหากาพย์ Hollow Knight
อี พีที่สอง
อีพีที่สอง
ให้เสียงพากย์โดยอสุกะมาโชมาตะอาชุกะมาเซโตราปตะ โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำการพิชิตเมือง City of Tears เสร็จเนี่ยเราจะได้หนึ่งท่ามานั่นก็คือท่า Detroit Smash นะครับผมหรือก็คือท่าทุบพื้นนั่นแหละโดยที่ท่าทุบพื้นเนี่ยสามารถนำพาเราเข้าไปสู่เมืองใหม่ได้นะครับผมโดยที่เราจะต้องไปขวามือสุดของเมือง Crossroads นะครับผมมันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งอยู่ที่ถ้ำถ้ำนั้นนะครับมันจะมีพื้นตรงหนึ่งฮะที่เป็นพื้นที่แบบมันกระดิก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 ครับผมให้เราใช้ท่า Detroit Smash ตรงนั้นแล้วเราจะเข้าไปสู่เมืองใหม่ได้นั่นเองหลังจากที่สำรวจ Crystal Peak ได้ไม่นานเนี่ยผมก็เจอไปเจอห้องบอสครับซึ่งบอสตัวแรกที่เราเจอเนี่ยก็คือเป็นบอสหลักของที่นี่เลยเว้ยตอนแรกที่ผมเจอเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นบอสหลักเพราะว่ามันอ่อนมากท่านผู้ชมผมใช้แค่หนึ่งชีวิตเท่านั้นก็สามารถฆ่ามันได้นะครับผมเพราะว่า skill ของบอสเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่ยิงเลเซอร์ไปยิงเลเซอร์มาถ้าเราหลบเลเซอร์ได้ทั้งหมดเนี่ยแค่นี้ก็จะไม่เจ็บไม่อะไรแล้วเว้ยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมันจึงโดนผมตบไปอย่างน่าสงสารเลี้ยวกัน โอ้วันนี้รวยวันนี้รวยโอเคผมหลังจากที่เราเดินสำรวจไปได้ไม่นานครับผมก็ได้ไปเจอกับปลากัวที่หนึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าเราผ่านไปได้เนี่ยเราต้องจะต้องได้ของดีแน่ๆแหละเพราะว่ามึงให้กูโดดขนาดเนี้ยของไม่ดีก็มีเครื่องอ่ะโอเคผมพอเราไปถึงจุดหมายปลายทางของการสำรวจนะครับผมเราก็จะไปเจอกับเจ้าหุ่นกระป๋องนะฮะและพอเราไปแตะเจ้าหุ่นกระป๋องเนี่ยจะทำให้เราได้ท่าใหม่มานะผมนั่นก็คือ Crystal Heart นั่นเองโกโมโกมูโนเจสพิโต โห ท่านผู้ชมแล้วมันพุ่งแบบอู้ไม่ก็แย่ละของดีละของดีเลยอันเนี้ยหลังจากจบการผจญภัยที่ Crystal Peak เนี่ยผมก็ทำการไปแวะช้อปปิ้งที่เมือง Crossroads นิดนึงครับเพราะว่าที่เมือง Crossroads เนี่ยมันจะมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งท่านผู้ชมโดยที่เขาเนี่ยจะขายพวกตราสัญลักษณ์ต่างๆนะครับผมและนอกจากนั้นครับเขาเนี่ยจะยังขาย charm node ให้เราอีกด้วยท่านผู้ชมโดยที่ charm node เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถขยายช่องตราสัญลักษณ์ได้นั่นเองนะท่านผู้ชมมันจึงเป็นประโยชน์ต่อเรามากๆเลยครับผมสำหรับในการผจญภัยครั้งนี้เออแล้วก็หลังจากที่เราฟาร์มมานานพอสมควรเนี่ยมันจะทำให้เราได้ท่าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับผมโดยที่เสน่ห์ของเกมเกมนี้ครับไอ้พวกตอน map แรกๆเนี่ยมันจะมีทางลับทางซ่อนทางอะไรพวกนี้ครับตอนแรกเนี่ยเราจะยังไม่สามารถเข้าไปได้เราต้องไปทำการฟาร์มพวกท่ากระโดดท่าเกาะท่า dash อะไรพวกนี้ก่อนครับผมถึงจะไปได้ผมก็เลยมาเก็บตกไอ้พวกสถานที่พวกนี้แหละครับผมที่ตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ไปนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนไว้อยู่แล้วเราอาจจะตกหล่นไปได้นะครับผมก็เลยไปฟาร์มใหม่นิดนึงนั่นเองและหลังจากที่ผมกลับไปฟาร์มใหม่ครับผมในที่สุดผมก็ได้เจอเพชรในกอตมครับผมนั่นก็คือ Nice Matter Chino นั่นเองท่านผู้ชมอ่านชื่อผิดชื่อถูกไม่เป็นไรนะครับเป็นสำเนียงอเมริกาซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เสนอที่จะสอนศิลปะกรงเล็บของเขาให้กับผมนะครับผมเพราะฉะนั้นของฟรีใครก็ชอบ มาเลยปลดล็อก Great Slash ท่านผู้ชม น่าจะเป็นท่าฟันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคามีคามิคามีเฮ้อโอ้โห บอกเลยฟันทีเดียวตัวขาดสองส่วนอะ เออแล้วนอกจากนี้ผมยังได้ไปเรียนเพิ่มเติมอีกท่าหนึ่งครับผมจาก New Master มาโตนั่นเอง ซึ่งพี่แกเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอที่จะสอนให้ผมฟรีอีกละโอ้ยทำไมโลกนี้มันมีแต่ของฟรีชอบจังเลยไอ้พวกนี้ชอบจังเลย อ่ามาแล้วครับผม Cyclone Slash ฮะเป็นการฟันหมุนตัวนั่นเอง หมุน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 ครับเตอร์ไม้ไผ่ very good โอเคท่านผู้ชมผมว่าเราฟาร์มเยอะละผมว่าเราไปแวะตบ mini boss เล่นๆดีกว่านะท่านผู้ชมซึ่ง mini boss ตัวนี้ก็จะเป็น mini boss พุ่มไม้นะครับสู้ยากนิดหนึ่งนะเอาจริงผมว่าสู้ยากกว่าไอ้บอสตอนเมืองคริสตัลอีกท่านผู้ชมเพราะไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างพุ่งไปพุ่งมานะผมแล้วผมก็โดดไม่ค่อยแม่นนะช่วงนั้นคือค่อนข้างโลกอะเอาง่ายๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็เป็นผู้เล่นระดับสูงนะเพราะฉะนั้นก็ตบมันไปได้อย่างสวยงาม โอ้ยกว่าจะผ่าน พุ่งไปพุ่งมานั่นแหละ เออมีเศษหนอนด้วย อ๋อนี่ตีมได้นะท่านผู้ชม โอเคผมหลังจากที่เราฆ่าเจ้าบอสพุ่มไม้ได้แล้วนะครับผมเราก็จะมาเจอกับกระต๊อบแห่งหนึ่งซึ่งในกระต๊อบแห่งนั้นนะครับผมเราจะได้ท่าใหม่มานั่นเอง โอ้โหได้ท่าใหม่แล้วท่านผู้ชม อืม ไหน Howling Wave ครับผมเสียงร้องแห่งวิญญาณ โอ้ชื่อท่าโคตรโคตรเบียวอ่ะโคตรจะเบียวโคตรจะบอกกับพี่บอส มา Howling Wave โอ้โห ของโคตรดี แวะซื้อชามอีกหนึ่งไปเลยโอเคผมต่อมาเนี่ยผมก็จะมาทำการสำรวจต่อในท่อระบายน้ำที่เราข้ามไปใน part ที่หนึ่งนะฮะส่วนเรื่องมอนในท่อระบายน้ำเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันต้องฆ่าทั้งหมดสามรอบครับพอฆ่าไปหนึ่งชีวิตเนี่ยมันจะแยกออกมาเป็นสองส่วนนะท่านผู้ชมส่วนหัวกับส่วนหางเพราะฉะนั้นเราต้องฆ่ามันอีกสองรอบเหลือจะเชื่อไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นบอสโอเคผมได้เวลาเจอบอสของดินแดนแห่งนี้ฮะโผล่ไหมน้องมันผมผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมมันเหมือนอะขี้อะโอเคผมเปิดมาครับผมจูเข้าไปก่อนนะฮะโอ้โหแล้วโยนเป็นเอ้ยมันบางครั้งเริ่มเหมือนลูกบาสนะผมว่าเพราะฉะนั้นไม่น่ายากครับผมแล้วมีการขมดำดินเฮ้ยมีขมดำดินด้วยเออใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชายพี่ขอตีพี่ขอตีแล้วพี่จูแล้วพี่จูครับแล้วจังหวะนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังไม่เลี้ยวมองแต่เลี้ยวเธอได้ไหมเออตีไปก่อนครับหนึ่งทีแล้วตอนนี้เกรดเต็มครับผมผมบอกเลยว่าจังหวะนี้มันต้องขึ้นมาแล้วโดนดีทอยสเมธแต่ว่ายิงอย่างเดียวท่านผู้ชมเราไม่สามารถยืนอยู่หน้ามันได้นะครับผมถ้ายืนอยู่หน้าไปเนี่ยก็จะโดนเจ้าลูกกลมนั้นมานั่นเองผมจะไม่เรียกมันว่าขี้นะครับผมมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่โอเคล่วงไปก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้แล้วหมุนไปก่อนนี่ไงเขาเรียกว่าเป็นการเรียนกับอาจารย์ผมบอกเลยว่า New Master ต้องภูมิใจในตัวผมโอ้โห โอเคไม่เป็นไรชีวิตแรกให้มันไปก่อนมารอบที่สองรอบนี้แหละจะเป็นวันสุดท้ายของเจ้าหวยเล่าปิงหวยเล่าปิงอ่ะ โอเค ท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าชนะไป โอเคครับผมเออแล้วผมก็ได้ทำการเปิดท่อบำบัดน้ำเสียด้วยนะท่านผู้ชมซึ่งถ้าถามผมว่าเปิดทำไมกูไม่รู้และในที่สุดเราก็ลงมาถึงจุดที่ลึกที่สุดของเมืองนะครับผมนั่นก็คือน่าจะเป็นยังไม่ใช่ Abyss นะท่านผู้ชมน่าจะเป็นแค่ Underworld เฉยๆนะแล้วเราก็ได้ทำการเปิดรางรถไฟได้สำเร็จครับผมท่านผู้ชมซึ่งรางรถไฟนี้จะสามารถเชื่อมสามอาณาเขตนะผมทำให้เราเนี่ยเดินทางได้สะดวกมากขึ้นของโคตรดี โอ้โหพื้นที่ไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่เลยนั่นไงกูว่าแล้วล่ะบอสอีกแล้วสินะ มา ขึ้นมาเลยลูก ขึ้นมา โอ้โหพื้นสั่น พื้นสั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อมันรวมร่างนะผู้ชม เป็นจิตวิญญาณแห่งเอล รวมร่างเข้าไปในศพ มา กูชินละเวสเซลนะฮะ โอ้โหเปิดเข้ามาก่อนเฮ้ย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 ตัวนี้มันเร็วจังอะปกติปกติบอสไม่เร็วนะปกติบอสไม่เร็วนะผมไม่ใช่ละผมไม่ใช่ละโอ้ค่อนข้างเร็วโอ้รู้รู้ทางรู้ทางดักทางโอเคกูว่ากูตายเยอะชัวร์กูว่ากูตายเยอะชัวร์เลยล่ะอย่างเงี้ยตายเยอะชัวร์เต็มใจเต็มตูดแล้วแหละโอ้แย่แย่แย่โอเคครับฮิวทันครับผมจังหวะนี้ฮิวทันอีสปอร์ตแล้วโดดลงมาโอ้โหแต่ว่ายังรับได้อยู่ไงแล้วพุ่งชนเฮ้ยเฮ้ย moveset เยอะไปป่ะ moveset เยอะไปละอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ moveset เยอะเกินกรรมการครับมีคนโกงกรรมการโอเคครับผมรวมไปหนึ่ง phase รวมไปหนึ่ง phase แล้ว phase สองหรือเปล่า phase สอง phase สามจะตามมาที่หลังโอ้โหเฮ้ยมันดักมันดักหัวดักหัวดักวนดักล่างโอเคโอเคยังพอยังพอไหวครับยังพอไหวยังพอไหวยิง ยิง มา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 โอ้โห โอเคเกิดการเรียนรู้เกิดการเรียนรู้ มารอบนี้รอบสุดท้ายคนจริงอ่ะเขาบอกว่าพลาดได้แต่อย่าพลาดเยอะ เพราะว่าพลาดเยอะมันคือโง่ไงล่ะ กูโง่มาโอเคแล้วผู้ชมรอบนี้เปิด Ultra Instinct นะครับผมซึ่งบอสตัวนี้ก็ไม่ได้สู้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมเอาจริงๆมันก็มีมีแค่ skill โดดแล้วก็ skill เหวี่ยงหัวบ๊อบนะผมซึ่งตัวนี้เราสามารถตีฟรีได้เลยนะอันนี้ผมสอนแบบสอนสดนะสอนสดไม่มีออนไลน์เนี่ยแล้วเราก็จะชนะแค่นี้ครับผม บอกแล้วว่าเอาจริงคือที่ตายไปสองสามตัวคือผมผม warm ไม่ให้มันแบบมีให้มันมุกฮานิดนึงในคลิปอะไรอย่างเงี้ย กูตายจริงโอเคครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้รางวัลตอบแทนจากการพยายามนะครับผมนั่นก็คือปีกนั่นเองโอ้โห เป็น skill ที่ผมบอกได้ว่าดีที่สุดในเกมนะท่านผู้ชมเอาจริงมันไม่ได้ว่ามันไม่เชิงบินขนาดนั้นนะท่านผู้ชมมันก็คือ double jump นั่นแหละแต่มันก็คือปีกอะเออเท่ก็จบแล้วปะต่อมาเราก็ได้มาผจญภัยภายในดินแดนหิมะนะครับผมซึ่งดินแดนแห่งนี้แหละที่จะทำให้ความมั่นใจของผมเนี่ยจากหนึ่งร้อยล้านเนี่ยเหลือศูนย์เลยไอ้เหี้ยเป็นดินแดนที่กูติดลบอะเป็น trauma ในใจอะ มา อยากจะตามหาความจริงที่ลึกซึ้งกว่านี้อย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่เรื่องที่คนอ่อนแออย่างนายจะทำได้หรอกนะอ๋ออยากให้พี่สู้พี่พิสูจน์ตัวตนใช่ไหม ได้เลย พิสูจน์ตัวตนมาว่าเจ้าน่ะเหมาะสมและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน โอ้โห ไอ้น้อง พี่อะปราบบอสมาเป็นร้อยละ อย่างน้องอะพี่ผ่านมาหมดแล้ว พี่เคยตบแล้วด้วยนี่ใช่ไหมโอเคครับผมแล้วเปิดเข้ามาก่อนครับตีหัวเข้ามาฮะแล้วจังหวะนี้โอเคหลบมาก่อนครับผมแล้วโดดขึ้นมาจังหวะนี้โอ้แทงมาโอเคโอเค skill มันก็ค่อนข้างเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมมีเพิ่มเติมคือใส่ใจโอเคเพิ่มเติมคือเร็วขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าพี่ก็ค่อนข้างพิวขึ้นนะน้องพี่ก็มีปีกมีอะไรแล้วอะตอนเนี้ยโอ้โหโอ้โหเอ๊ะท่าท่านี้ใช้บ่อยไปนะเอกาเลเอกาเลนะท่านผู้ชมครับผมมาเริ่มแยกละเริ่มแยกละเออตอนนี้หัวใจเดียวตอนนี้หัวใจเดียวตอนนี้หัวใจเดียวโอ้โหแล้วบล็อกโอ้โหแล้วบล็อกแล้ว body block ไงตอนนี้ผมเริ่มจับทางแล้วครับผมจับทางจับทางจับตูดจับตูดจับตูดโอ้โหจับตูดจับตาดูให้ดีโอเคเหลือเหลือใจยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังยังดิ้นได้ยังดิ้นได้โอเคครับผมตีไปก่อนก่อนอ่ะแล้วล่วงก่อนครับหนึ่ง phase หนึ่ง phase ล่วงไปแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โห โอเคโอเค รอบต่อไปไม่รอด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละกลัวมันเริ่มแปลกๆละท่านผู้ชมผมไม่เคยตายเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผมหรือว่าผมใจร้อนหรือว่ามันเกิดอะไรไปวะ สู้เขาสิคิริโตะคุง ความพยายามทั้งหมด ฉันจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าดาบข้างหน้าจะเป็นอย่างไร รู้มันจะต้องทรมานแค่ไหนอย่าสู้ด้วยอารมณ์แต่สู้ด้วยมันสมองคิดและไต่ตองทุก action บอสที่ออกมาทุก pattern ที่ผ่านพ้นความตาย มันได้ซึมซับอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของฉันแล้วณตอนนี้ ลาก่อนฮอร์เน็ตเพื่อนรัก เรียวกะ โอ้โหก็จะพลาดนะมึงเล่นกูซะท้อเลยท่านผู้ชมไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้จริงๆด้วยตอนเล่นน่ะคือเอาจริงผมจะยกเลิก challenge แล้วไม่อยากเล่นแล้ว นี่มันตายเยอะเกิน ได้ของไม่ดีมีโกรธอะแบบเนี้ยบอกเลยโอเคผมหลังจากที่เราปราบเจ้าฮอร์เน็ตได้เนี่ยเราก็จะได้กุญแจ King Brand มานั่นเองซึ่งจะเป็นกุญแจที่จะทำให้เราเข้าสู่ The Abyss ที่แท้จริงนะท่านผู้ชมและผมก็ได้ทำการไปซื้อท่าใหม่นะผมจากออโร่นั่นเองซึ่งเขาเนี่ยก็ขายผมในราคาแปดร้อยเหรียญโอ้โหแม่งโคตรจะโกงกินทำไมคนอื่นเขาให้ฟรีแต่มีมึงคนเดียววันที่ต้องจ่ายตังค์เนี่ย มาดีลูเวซึเมตโอ้โห ต่อมาเนี่ยผมก็ได้เอากุญแจคิงแบนเนี่ยไปไขประตูด้านล่างเพื่อเข้าสู่ The Abyss ที่แท้จริงนั่นเอง ซึ่งภายใน The Abyss เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม มอนเนี่ยมันก็เป็นมอนธรรมดากิกกี้ทั่วไปนะครับผมตี สองสาม ทีเนี่ยมันก็ตายแล้ว แต่ว่าไฮไลท์สำคัญเนี่ยมันก็คือของที่จะได้จาก The Abyss นั่นเองท่านผู้ชม เพราะว่าพอเราสำรวจมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยเราจะมาเจอกับที่สุดขอบปลายทางนะผมนั่นก็คือน้ำดำนั่นเอง แล้วพอเราจุ่มเข้าไปนะท่านผู้ชมไปแช่ไว้เหมือนแช่ออนเซ็นเลยเราก็จะได้นะพุ่งความมืด Dark Shadow นี่โคตรเท่โดยที่ระหว่างที่เราพุ่งความมืดเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นอมตะนั่นเองนะท่านผู้ชม โอ้โห บอกเลยว่าเนี่ยของโคตรดีโคตรแจ่มแล้วในที่สุดเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับรูปปั้นของ Dreamer ทั้งสามนั่นเองพอเราได้เข้าไปคุยกับรูปปั้นเนี่ยรูปปั้นเนี่ยมันก็จะบอกนะครับผมว่าอย่าไปต่อเลยนะครับผมไปต่อเนี่ยมันก็จะมีแต่ความทรมานแล้วก็ความเจ็บปวดทั้งนั้น แต่ว่าด้วยความเป็นเรื่องระดับสูงก็ผมแน่นอนแล้วว่ายังไงผมก็ต้องไปอยู่แล้วน้องๆโอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้เราโดน warp มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนจาก end game เลยอ่ะอันนี้จบแล้วปะนี่กูเคยเลิกกูเลิกเล่นได้เลยใช่ปะ ไม่ค่อยอยากเล่นแล้วตอนเนี้ยอืมเจอ Hornet ไปค่อนข้างทรมาน แล้วพอหลังจากที่เราคุยกับท่านเทพผีเสื้อเสร็จเนี่ยท่านเนี่ยก็จะให้ดาบ Dream Nail กับเรามานั่นเองซึ่งเป็นดาบตัดความฝันนะครับผมท่านผู้ชมโดยดาบเล่มนี้ก็จะเป็นดาบที่พอเราฟันไปแล้วเนี่ยจะรับรู้ถึงความรู้สึกความนึกคิดของคนที่โดนฟันไปนั่นเองสำคัญอย่างมากนะผมในการที่จะไปถึงฉากจบของเกมเกมนี้ในที่สุดก็จะจบแล้วเว้ย เอาจริงคือเวลาจริงผมเล่นไปประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าพอตัดต่อมาเนี่ยมันก็เหลือสั้นนิดเดียวนะครับผมเพราะว่าผมอยากเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมันย่อยง่ายๆเนาะเพราะว่าไปดูคลิปเป็นชั่วโมงเนี่ยผมก็เบื่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยตัดมาให้มันเหลือนิดเดียวเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะแล้วผมก็ทำการกลับมาที่ท่อระบายน้ำครับเพราะว่าลืมเก็บ skill skill หนึ่งนั่นก็คือ skill ว่ายน้ำกรดนั่นเองถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่เป็น key หลักสำคัญในการจบเกมนะครับผมนี่ไงโดนน้ำก็ไม่เป็นไรโอ้ยเย็นจังเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการบุกไปหา The Dreamer คนแรกครับผมโดยการที่เราเนี่ยจะใช้ skill ว่ายน้ำกรดเนี่ยมุดเข้าไปที่ทางลับใน biome เห็ดนั่นเองผมบอกแล้วว่า skill เนี่ยของโคตรดีหลังจากที่เราสำรวจได้ไม่นานเนี่ยเราก็ได้ไปเจอกับปราสาทกลาง biome เลยฮะแล้วพอเข้าไปเนี่ยก็จะมีแต่แมงกะพรุนแล้วก็สายฟ้าเต็มไปหมดเลยแต่ว่าก็หลบไม่ยากครับผมถ้าตั้งใจก็สามารถหลบได้เลยพอไปถึงชั้นตรงกลางเนี่ยเราก็จะเจอกับบอสของที่แห่งนี้นั่นเองนั่นก็คืออูมูนั่นเองซึ่งเจ้าอูมูเนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษนะผมเราเนี่ยจะไม่สามารถตีเจ้าอูมูในขณะที่มีฟองรอบตัวมันได้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอให้ฟองเนี่ยมันหายไปก่อนโดยที่ฟองมันจะหายไปได้อย่างไรนะผมมันจะมีมือไม้มือดีครับผมมีลูกมือเรานั่นเองรอบนี้ก็คือเจ้าบักกระปอมนะผมผมไม่รู้เหมือนกันมันชื่ออะไรมาช่วยทำการเทาะเจ้าเปลือกแมงกะพรุนออกให้เรานะผมและจังหวะนั้นเราก็ซอยได้เลยซึ่งผมก็ได้ใช้เทคนิคนี้แหละครับผมวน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 ไปอยู่งั้นนะครับมันไม่มี phase ไหนทั้งสิ้นครับมันอยู่ phase เดียวก็วนๆไปแล้วก็ชนะมาได้ในที่สุดนั่นเอง มารอบสุดท้ายอืมแตก กว่าจะจบนี่เรียกว่านานมากๆเลยท่านผู้ชม ไม่ใช่อะไรแต่มันกว่าจะตีได้แต่ละทีอ่ะ และภายใต้ของปราสาทเนี่ยเราก็จะไปเจอกับ The Dreamer ตนแรกนะครับผมซึ่งโดนผนึกอยู่ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าต้องทำอะไรกับมันก็เลยยืนมองแล้วก็จากไปเฮ้ยกูท้อว่ะ โอเคครับผมได้เวลาไปจัดการเจ้า Dreamer ตัวที่สองนะผมซึ่งเจ้า Dreamer ตัวที่สองเนี่ยก็จะอยู่ที่ City of Tears นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปหาเจ้า Dreamer ได้เนี่ยเราก็ต้องมาผ่านเจ้า mini boss สุดขี้เกียจนะครับผมเอาจริงคือถือว่าถือว่าเป็น mini boss ที่ผมเกลียดที่สุดในเกมแล้วนะไม่ใช่มันเก่งหรอกมันเยอะครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมว่าที่มันนอนเรียงอยู่นะนั่นแหละผมต้องจัดการหมดเลยนะครับผมอ่ามาแล้วครับจังหวะนี้ฮะโอ้โหกลายเป็นลูกโบลิ่งนึกว่า cannonball ซึ่งไอ้บอสตัวนี้มันมีอยู่สองท่านั่นคือท่าตีกับท่ากลิ้งนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะก็ต้องคาดคะเนนะว่ามันจะกลิ้งไปไหนอันนี้จะยากนิดนึงแต่พอมันมาสองตัวเนี่ยอันนี้จะเริ่มลำบากนะครับผมท่านผู้ชมเพราะมันจะกลิ้งพร้อมกันแล้วเราก็จะคาดคะเนยากนะผมเพราะฉะนั้นก็ได้ผมไปหลายชีวิตอยู่อะตัวเนี้ย เอ้ยก็จะไปถึงจุดเนี้ยผมบอกได้เลยว่าแม่งโคตรยากนะท่านผู้ชมไอ้นี่คือบอสแม่งแบบโอ้โหท่านผู้ชมเห็นศพด้านหลังนั้นปะคือนั้นผมฆ่าหมดเลยนะเว้ยคือมันขี้เกียจมากทุกคนเอาจริงคือตอนนี้มันก็เหลือตัวเดียวละเพราะฉะนั้นน่าจะง่ายแล้วผมชิวๆผมตีแบบ safe safe ตี back back น่าจะผ่านเออแล้วผมไปรู้ว่ามันมีเทคนิคในการที่เราสามารถตี Chandelier ได้โอเคตอนนี้มันตายละ พอตี Chandelier เนี่ยมันจะทำให้พวกเนี้ยมันไม่เกิดแบบถี่ขนาดนั้นเว้ยซึ่งผมก็เล่นอย่างนั้นแหละไม่รู้ไงไม่รู้เรื่องตีสดครับผมโอเคครับผมแล้วเราก็จะมาเจอกับศพ Dreamer เนี่ยอยู่ข้างบนนั่นเองรอบนี้ผมฉลาดแล้วครับผมผมได้ใช้ Dream Nail เนี่ยตัดเข้าไปที่ศพของ Dreamer แล้วก็เข้าไปสู่มิติอีกภพหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับ Dreamer ตัวเป็นๆนะครับผมและผมเนี่ยก็ได้ทำการฆ่า The Dreamer ครับเพื่อจะได้ทำการดูดพลังของ The Dreamer มานั่นเองเพราะมันจะเป็นการปลดผนึก Black Egg ที่ผนึก Hollow Knight อยู่นั่นเองครับผม ใช่แล้วผมก็ต้องกลับไปทำอย่างนี้กับที่เมืองเก่าด้วยครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่เอา Dream Nail ฟันเข้าไปนะครับผมเลยยังไม่สามารถที่จะคลายผนึกออกได้นั่นเอง โอเคผมตอนนี้ผนึกคลายไปสองอันแล้วฮะเหลือแค่อันเดียวเท่านั้น The Dreamer ตัวสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือสุดของแผนที่นั่นเองโอ้ยที่นี่อีกแล้วกูค่อนข้างเกลียดเลยมันมืดแต่ท่านผู้ชมหลังจากที่เราสำรวจไปสักพักเนี่ยเราก็จะมาพบกับรังใหม่ที่สุดแสนจะแปลกประหลาดครับผมซึ่งไม่ควรจะมาตั้งอยู่ตรงนี้แต่ว่าผมก็เดินเข้าไปอยู่ดี นะ โอเค น่าจะเป็นที่นี่แหละครับผมที่สุดท้าย เอามีเก้าอี้ให้พร้อมเอา แย่ละ แย่ละอ่ากูโดนแล้วล่ะกูโดนต้มแล้ว โอ้โอ้ท่านผู้ชมเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ช่วยด้วยโอ้โหโอ้ยโอ้เอื้อเอื้อเอื้อโอ้โหโอ้โห เสียงสูง surrounding เอาแล้วไปตื่นไหนเนี่ยอ๋อมันอยู่ด้านล่าง โคตรสยองเลยอะ โอเคครับผมหลังจากที่เราโดนจับมาเนี่ยเราก็จะมาโผล่ภายใต้รังแมงมุมนะครับผมก็น่าจะเอาไปกูไว้แดกอะเอาจริงเพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำการเดินสำรวจครับผมแล้วก็ได้มาเจอกับ Dreamer เนี่ยที่นอนอยู่ภายในรังนี้นั่นเอง Dream Nail ไปก่อนเลยหนึ่งที ขออนุญาตดูดพลัง โอเคครับผมผนึกสุดท้ายทำการปลดเป็นที่เรียบร้อย มาดูครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ผนึกได้ถูกปลดล็อกแล้วเจ้า Hollow Knight น่าจะเกรี้ยวกราดน่าดูฮะ หลังจากที่เราปลดล็อกผนึกทั้งหมดเสร็จเนี่ยเราจะกลับไปที่ปราสาท Hollow Knight ที่ตั้งอยู่ใจกลางนะตั้งแต่เริ่มเกมในเมือง Crossroads ฮะและพอไปถึงที่นั่นเนี่ยเราจะเจอกับ Black Egg ที่ไม่มีผนึกอยู่แล้วนั่นเองพอเราเดินเข้าไปเรื่อยๆภายในไข่ Black Egg เนี่ยเราก็จะได้เข้าไปเจอกับห้องบอสสุดท้ายนะครับผมซึ่งได้ผนึกเจ้า Hollow Knight อยู่นั่นเอง โอ้โหผนึกซะแน่นหนาขนาดนี้ กูกูไม่ปล่อยได้ไหมกูแบบปล่อยมือแล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ย ได้ไหมเกมพอมาถึงฉากเนี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะผมนอกจากปลดผนึกเจ้า Hollow Knight ไว้โดยการตีโซ่เนี่ยที่อยู่รอบตัวเขาออกนั่นเอง อือมาคุณพระคุณเจ้า ด้วยเวลาครับผมศึกสุดท้ายฮะ Final Round โอเคโอ้โหมาถึงก็ส่งกลิ่นปากเหม็นแล้วเหรอลูกพี่ Hollow Knight ครับผม ในสุดเราก็ได้เจอกันเปิดมาตั้งแต่ฉากเริ่มเกมอ่ะโอ้โหแล้วตีขึ้นมาก่อนครับบอกเลยว่าชักช้าจากการที่ผมฝึกมาทั้งหมดทั้งหมดยี่สิบเกมเรียวกันเมื่อกี้ใหญ่มากนะเรียวกันแล้วก็หลบมาก่อนครับผมแล้วจังหวะนี้มีท่าแค่นี้บอกเลยว่าอย่าอย่ามาสู้กับพี่มีท่าแค่เนี้ยมีท่าแค่นี้บอกเลยว่าไม่ไหวหรอกโอเคครับผม pattern ไม่ได้ยากฮะลงเข้าไปก่อนครับหนึ่ง phase แล้วผมฮิวครับจังหวะนี้เขาเรียกว่าคนจริงคนจริงยืนฮิว คนจริงยืนฮิวไม่ใช่บุญฮิวนะจ๊ะโอเคครับผมมีเคาน์ตรงเคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์แล้วหลบมาก่อนฮะจังหวะนี้โดดเข้ามาโดดเป็นจิงโจ้และเหยียบหัวอ้าวโอ้โห step เขาเรียกว่า step step จูนะครับจังหวะนี้เริ่มไม่ลดนะเริ่มไม่ลดนะเขาเรียกว่าเล่นแบบ no hit โอเคครับผม รู้สึกเอาโอ้โหอันนี้ท่าใหม่อันนี้ท่าใหม่โอเคโอเคโดดข้ามไปน่าจะได้อยู่เฮ้ยหรือว่าหรือว่าวันวันวันครั้งหรือเปล่าหรือว่ารอบนี้ first time แล้วชนะเลยหรือเปล่า first time แล้วชนะเลยหรือเปล่า โอ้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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย warp warp ตามด้วยขี้โกงนะอันเนี้ยอันนี้ขี้โกงเลยแหละขี้โกงมากๆขี้โกงมากๆครับผมท่านผู้ชมขี้โกงมากๆฮิวขออนุญาตฮิวท่านผู้ชมอีฟก่อน อีฟตีหัวตีหัวตีหัวมามามาเอ้ยเฮ้ยมันจะใช้มันโอ้โหมันใช้ท่าเดิมท่าเดิมยี่สิบกว่ารอบโอ้โหแล้วอันนี้กูไม่ได้มองพื้นหรืออย่างไรแล้วไม่ได้มองพื้นหรืออย่างไรโอเคท่านผู้ชมเลือดเดียวเลือดเดียวจะร้อยเปอร์เลือดเดียวโอ้โห โอเคโอเคไม่ยากครับผมน่าจะไม่นานตัวนี้น่าจะไม่นาน โอเคโอเคไม่ยากครับผมน่าจะไม่นานตัวนี้น่าจะไม่นาน เฮ้ยหรือว่าหรือว่าวันวันวันครั้งหรือเปล่าหรือว่ารอบนี้ first time เราชนะเลยหรือเปล่า โอ้ จากการพยายามมาอย่างยาวนานครับผมในที่สุดกูก็ควรจะต้องจับ pattern มาได้แล้วนะครับผมซึ่ง phase แรกเนี่ยบอสก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีแค่แทงแล้วก็แทงนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังโดนอยู่โอ้ยแทงอีกรอบหนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห มาไว้เซาเทียนวันนี้นั่นแหละจะเป็นวันตายของเจ้าเพราะว่ารอบนี้ฉันเอาจริงแล้วยังไงล่ะโอเคผมซึ่ง phase แรกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะผมจากการที่ผมเนี่ยเรียนรู้ท่าของมันเนี่ยมามากกว่า สี่สิบแปด ล้านรูปแบบแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าท่านี้มันชิวๆมากนะครับผมท่านผู้ชมโอเคตอนแรกเนี่ยบอสไม่ทำการตีมาครับให้ท่านี้ทำการเราโดดขึ้นมาแล้วยิงไปอย่างนี้โอเคครับผมล้มไปหนึ่งดอกและตีครับผมตีเหนือหัวตีเหนือหัวเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกครับผมและจังหวะนี้ dash ออกมาก่อนโอ้โหท่าเมื่อกี้โคตรเท่บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ผู้เล่นระดับสูงนะครับจะเป็นการ dash สวนนั่นเองเป็นการ dash สวนนะครับผมเขาเรียกว่าขัดหลักสูตรกับฟิสิกส์ใดๆบนโลกโอเคครับผม phase แรกจบไปนะฮะทำการ heal ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ dash หลบมีดครับผมบอกเลยว่าการตายทั้งหมดของผมเนี่ยจะไม่เสียเปล่า โอเคความยากของฉัน โอเคครับผมพอเราใกล้ตีมันตายเนี่ยมันจะทำการแทงตัวเองนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แทงนะครับผมถามว่าผมรู้ได้ไงก็ดูกูตายสิโอเคซึ่งท่าไฟเนี่ยต้องทำการหลบที่พื้นนะครับจะมีไฟอยู่ที่พื้นให้เราได้สังเกต โอเคครับผมส่วนท่ายิงเนี่ยก็ dash ผ่านตัวมันไปได้เลยหรือว่าโดดผ่านหัวก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคไฟที่พื้นหลบอย่างนี้โอเคบอกแล้วว่าการตายของผมมันคือการเรียนรู้และหลบดาบขึ้นมาครับผมจังหวะนี้โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดตีหัวตีหัว โอเคอย่างนี้สามารถลดขาโอ้ยซึ่งบอสเนี่ยมันก็จะมีท่าแค่นี้นะเอาจริงแล้วกูตายอะไรนักหนาวะผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน สงสัยตอนนั้นยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตอนนี้ก็น่าจะหนักกว่าเดิมอะ อะไรวะเนี่ย โอเคผมพอตีไปเรื่อยๆเนี่ยบอสจะทำการเข้าสู่เฟสสองแล้วผมเป็นเทรดที่บ้าละ พอบ้าเนี่ยง่ายเลยนะผมเอาจริงผมรู้สึกว่าพอมันบ้าแล้วง่ายนะครับผม โอเคหลบอย่างนี้หลบซ้ายขวาหลบซ้ายขวาได้เลยอย่างนี้โอเคแทง อืมอืมมา ฟาร์มแค่ไหนกันเชียววะ เก่งแค่ไหนกันเชียวเก่งแค่ไหนกันเชียวหืมน้องชาย โอเคท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าบอสใกล้ตายละ มาตอนนี้โอเคอ่อนแรงแล้วอ่อนแรงแล้วมันเริ่มตีผมไม่ได้แล้วท่านผู้ชม มายังไง ยังไง ล่วงเลยหรือเปล่า ล่วงเลยหรือเปล่าโอ้โหยังยังกระแทกยังกระแทกยังกระแทกนะ มาสิน้องชาย โอเค ระเบิดปะเนี่ย ไม่ระเบิดใส่ใช่ไหม โอเค หมดแล้วปะ จบแล้วใช่ไหม บอกที ฝันร้ายนี้จบแล้วใช่ไหม โอเคผมดูดพลัง เอ้าแล้วทำไมกูต้องดูดอ่ะ หรือว่า โอเคผมพลังแห่ง Hollow Knight กลับมาเป็นของเรา แล้วเราจะได้เป็น เป็นอะไร อ้าว ดำเลย โอ้โห กูว่าแล้ว โอเคผม น่าจะจบด้วยการที่เราได้กลายเป็น Knight คนต่อไปแล้วก็โดนผนึกไว้ฮะ โอ้โห นี่ bad ending ป่ะถามจริง นี่กูได้ bad ending ใช่ไหม โอเคครับผม เราโดนผนึกแทน อ้าว แล้วก็โดนปิดไปอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ ก็คือเราโดนผนึกเองครับผม มันดีไหมเนี่ย โอเค ก็ถือว่าจบแล้วกันเนาะ จะได้ไปเล่น Hornet แล้วจะไปเล่น Silksong ไม่ใช่หรอก โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับทีมเชอรี่ ถ้าชอบไม่ว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ติชมกันได้นะครับผมสำหรับ part ต่อไปจะมาวันไหน รอติดตามชมกันได้เลย กดกระดิ่งไปด้วยนะจ๊ะ